แม่ทัพภาคที่ 2 มอบตู้อบฆ่าเชื้อโรคด้วยรังสี UVC ให้โรงพยาบาล เมื่อวันที่ 27 เมษายน 2563 เวลา 10:30 น.พลโทธัญญาเกียรติสาร แม่ทัพภาคที่ 2 มอบตู้อบฆ่าเชื้อโรคด้วยรังสี UVC เพื่อใช้ในการอบฆ่าเชื้อชุดป้องกันส่วนบุคคล และหน้ากากอนามัยของบุคลากรทางการแพทย์ ในภาวะขาดแคลนและมีความจำเป็นต้องใช้ซ้ำ เป็นตู้ขนาดใหญ่ 1 ตู้ และตู้ขนาดเล็ก 1 ตู้ ให้กับโรงพยาบาลค่ายสุรนารี โดยมีพลตรีสุรศักดิ์ถนัดศิลธรรม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายสุรนารีเป็นผู้รับมอบ จากนั้นได้เดินทางไปมอบตู้อบฆ่าเชื้อโรคด้วยรังสี UVC เป็นตู้ขนาดใหญ่ 2 ตู้ และตู้ขนาดเล็ก 1 ตู้ ให้กับโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา โดยมีนายแพทย์สายลักษณ์พิมพ์เกาะ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาเป็นผู้รับมอบ โดยก่อนหน้านี้กองทัพภาคที่ 2 ได้รับตู้อบฆ่าเชื้อโรคด้วยรังสี UVC จากผู้บัญชาการโรงเรียนช่างฝีมือทหารจำนวน 27 ตู้ เป็นตู้ขนาดใหญ่ 10 ตู้ และตู้ขนาดเล็ก 17 ตู้ ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่โรงเรียนช่างฝีมือทหาร ได้ร่วมกับคณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ออกแบบและประดิษฐ์ขึ้น วันนี้จึงได้ทำการแบ่งมอบให้กับโรงพยาบาลขนาดใหญ่ในพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 ไว้ใช้ประโยชน์กับบุคลากรทางการแพทย์ ในการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อโควิด -19 ต่อไป จากทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่ 2 รายงาน